สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาเล่านิทานเกี่ยวกับบูรณาการฝึกทักษะเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ รอบตัวเรานี่นะครับ ชื่อเรื่องว่า ตึกตึกไปเที่ยวกันไหมนะครับ ได้ภาษาครับ ได้การคิดครับ ได้คณิตครับ ได้วิทย์ครับ ได้สังคมครับ ได้ลักษณะนิสัยครับ และได้ศิลปะครับ ไปดูเรื่องราวกันเลยครับ ไปเที่ยวในป่า เฮฮาเบิกบาน ย่ำเท้าประสาน เสียงดังตึกตึก ไปเที่ยวในทุ่ง มุ่งชอบดอกไม้ เดินไปยิ้มไป เสียงดังตึกตึก ไปเที่ยวในสวน ชวนกินผลไม้ เดินไปกินไป เสียงดังตึกตึก ไปเที่ยวทะเลทราย ยิ่งสายยิ่งร้อน วิ่งหลบแดดก่อน เสียงดังตึกตึก ไปเที่ยวหลายที่สนุกดีจัง ใครอยากไปบ้าง ตึกตึก ตึกตึก นี่คือหน้าตาของนิทานนะครับผม นี่คือหน้าตา นี่ครับ เป็นหนังสือนะครับ ที่แนะนำไปเมื่อกี้ครับ อาจจะปรับเปลี่ยนไปนิดนึงครับ ผมปรับเปลี่ยนไปว่า ตึกตึกไปเที่ยวกันไหมนะครับ แต่จริงๆ มันกุบกับไปเที่ยวกันไหมนะครับ อันนี้ได้ภาษาครับ ได้การคิดครับ ได้คณิตครับ ได้วิทย์ครับ ได้สังคมครับ ได้ลักษณะนิสัยครับ และได้ศิลปะครับ นี่ศิลปะนะครับ อันนี้เป็นนิทานบูรณาการฝึกทักษะธรรมชาติรอบตัวนะครับ นี่ ก็มันจะมีเรื่องนิทานอย่างนี้ครับ เป็นเรื่องราวนะครับ แล้วมีแบบฝึกหัดด้วยครับ เนี่ยมันจะเป็นต่างๆ นานาอย่างนี้ครับ อันนี้คือแบบฝึกหัดหลังท้ายบทนะครับ ต้องทำให้เสร็จนะครับ มีหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ นี่ครับ มีตั้งแต่ 4 ปีขึ้นไปกับ 5 ปีขึ้นไปนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฟิว